เจ็ดแปดเก้าเก้าแปดเก้า นะ มาลุ้นพี่น้องอ่ะ ห้าตัวเดียวหลักสิบ เคเลย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
เตรียมตัวพี่น้องหัวใจขึ้นเต้นแห้งเห็นว่า อืออือ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ
เด้อ เด้อ ห้าเด้อหลักสิบเด้อ
หลักหน่วยคือแพทย์หญิงภัสพรเจริญสกุลวงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและหลักสิบคือคุณจักรชัยบุญยวัฒน์ผู้จัดการกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุน
จะได้สองเด้งเนี่ยนะ ห้าเด้อ ห้าเด้อตัวแรก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ห้าเด้อ ยกตัวแรกเป็นห้าเด้อปูเด้อ ลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น โอ้ย ตื่นเต้นแห่งหัวใจก็เต้นแห้งแท้นอบัดนี้เนาะ วันนี้ก็ ผิดปกติ
ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก
เอา เอา สามตัวแตกก็เด้อ
รางวัลที่หนึ่ง
อืม
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ห้าหลักสิบพ่อ
เลขที่ออก
อืม ห้าหลักสิบเด้อ
เก้าเก้าสี่แปดหกห้า
เฮ้ยหกห้า
เก้าเก้าสี่แปดหกห้า
งั้นบ่มีห้าอยู่ตัวดิ
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็ซื้อกันไว้อยู่
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออก
อ้าว แปดหกห้า
เก้าเก้าสี่แปดหกห้า
อ้าวเก้าเก้า
โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
สี่
มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
แปดหกห้ามันไปอยู่หลักสิบกับพ่อใดอยู่พี่น้องแต่ว่าตัวเจาะนี่
เลขที่ถูกรางวัลคือ เก้าเก้าสี่
ที่อาจารย์ให้มัน
แปดหกสี่เก้าเก้าสี่แปดหกสี่และเก้าเก้าสี่
ได้วิ่งเอานี่
แปดหกหกเก้าเก้าสี่แปดหกหก
แต่ตัวเจาะตัวแต่อาจารย์ซื้อลูดเอาพี่น้องแต่ว่าในตัวเจาะมันไม่มีหกห้าเด้
สำหรับผลรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักซึ่งมาจากผลรางวัลที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก
อืม เอา เอาสี่ก็เอาละละขอให้มีห้า
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีดังต่อไปนี้ค่ะ
เอาเอาเอาผู้ได้ได้แน่บันพี่น้อง โอ้
รางวัลสามตรงนะคะ
สังสี่ก็เอา อืม แปดหกห้า ถ้าเป็นหาสามนี่ได้หลายพี่น้องโอ้ยหกมันมาบนมาล่าง อืม หกมาบนมาล่างอ่ะ ผู้ใดได้พี่น้องเอาเอาเอาซ้ำนี่ก็เอาแปดหกห้า แปดหกห้า แปดหกห้าได้หาร้อยก็เอาละละ <laughs> แต่ว่าได้ lottery เมียซื้อหาสามหลายครับอืม ตันเป็นหาแปดก็ได้หลายอยู่แล้ว lottery นี่ก็มันพอได้อยู่นี่ <laughs> เอา โอเคโอเคใครได้บ้างพี่น้องเอาเจอกันไหมเด้อในวัน ที่หนึ่ง กันยาซึ่งเป็นเดือนเกิดของอาจารย์พอดีนะครับ อย่าลืมตามนะครับมันครบรอบห้าสิบแปดปีนะอย่าลืมหาเปียดเดี๋ยวบอกไว้ก่อน นะครับอ่ะ บอกไว้ก่อนนะ <laughs> มันน่าจะออกตัวเดิมนี่แหละเมื่อกี้มันแปดหกห้ามันก็จะมาออก หกห้าแปด นะครบรอบห้าสิบแปดปีสิบสองกันยานะเอางวดหน้าได้พี่น้องเกิดที่ฟันตัวเก้าเนี่ยเป็นกันอะไรเดี๋ยว โอนเป็นเก่า จะคำนวณก่อน <laughs> แต่กระสีสื่ออายุตัวของนะ เดี๋ยวนะคำนวณให้แล้วจำไว้เลยนะครับปล่อยต่อเลยเลขวิ่งเงินล้านนะครับไปหา lottery งวดต่อไปวันที่หนึ่งกันยา เดี๋ยวเขียนให้ดอกนะครับใครจะเอาจะได้เขียนให้เอา <laughs> อยู่ใส่ละ พี่น้องเอาเมียน เขียนผิดหมองเดี๋ยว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  นี่เด้อพี่น้องเด้อ งวดต่อไปนะอาจารย์เด่นตัวนี้เด้อ หนึ่งกันยา โอ้ยมือคือสั่นแท้ หนึ่งกันยาแล้วพี่น้องเด้อเด่น เรียกยังล่ะ เก้าเด้องวดต่อไปงวดว่างหันหามาแล้ว <laughs> หกห้าหกห้า ได้อยู่เห็นเห็นได้ละเนาะ เรื่อง lottery ซื้อหาสามว่าหน่อยได้นี่ หกสามโอเคพี่น้องเอาตามนี้เด้อ เดี๋ยวหาซื้อยังไวโลดนะเจ้ากับเก่านี่ ว่าว่าสูตร งวดต่อไปนะพอเห็นออกแล้วมันได้เก้างวดที่เมื่อกี้มันได้ห้า นะครับเอานะเก้าเด้อพี่น้องเด้อ งวดต่อไปนะครับ เก้าเท่านั้นเออ จำไว้นะครับสิบไว้ ให้ง่ายเด้คุณนั่นแหละประมาณ เขาจะมาขายประมาณไม่ที่ยี่สิบเดี๋ยวอาจารย์ถึงจะสิมาปล่อยนะก็ปล่อยตัวเก้านี่แหละนะ เดี๋ยวจะมาประกบเดี๋ยวจะหาหลักสิบเออหลักหน่วยก่อนเพราะหลักหน่วยมัน ที่เห็น ก็อยู่ในใจนี่แหละ นะครับประมาณนี้เจอกันใหม่นะครับ นะ นะจำได้ไหมล่ะงวดต่อไปเด้อนี่ นิ้วมือนี่ เอา <laughs> เก้า นะโอเคเชิญเจอกันใหม่นะครับ วันที่หนึ่งกันยาเก้าเท่านั้นนะครับ